บี เอ็ม เค
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการจับรางวัลให้กับผู้โชคดีของเรานะคะ คือผู้โชคดีของเราวันนี้ก็คือร้าน Easy Tel ค่ะ คุณเจริญสุข
ค่ะ
ทองคำที่เราจะจับเส้นต่อไปก็คือเส้นที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามาดูว่าผู้โชคดีต่อไปคือใครนะคะ
มาดูกันเลยครับ
ลุยเลยลุยเลย
โกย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 
เอาทางนี้ทางนี้ฮะทางนี้ฮะได้ทางนี้ครับ
เก่ามากนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีหมกเม็ดนะครับ
อ่าไม่มีนะคะอ่าเรามาดูนะคะว่าใครเป็นผู้โชคดีของเรานะคะ
ขอขอจังหวัดก่อนค่ะจังหวัดอะไรคะ
ตึง
ให้เกียรติทาง
ตึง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 
ประกาศนะครับ
ลงท้ายด้วย service ครับผม
ศูนย์สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
ต่างจังหวัด
เอาละต่างจังหวัดครับ
จังหวัดจันทบุรีครับจันทบุรีเรามีสองเรามีสองเจ้านะครับจันทบุรีไฮวิวเรามีสองเจ้า
อันนี้
ได้แก่อ่ะเชิญครับบริษัท
ประกาศเลยครับ
อ่ะโอเค บริษัท เอส โอ
Security
มี service ด้วย
นะครับโอเคครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับบริษัท เอส โฟ Security ต้องขอบคุณนะฮะทางบริษัท EasyTel International นะฮะ
ครับผม
ครับทางกรรมการของบริษัทเนี่ยให้เกียรติจับนะครับ
ยินดีครับยินดี
มอบรางวัลให้กับผู้โชคดีในท่านต่อไปนะครับ
เย้
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับครับสวัสดีครับครับเรียนสายคุณชัยชนะครับ
รอแล้วมีประโยชน์
ครับคุณชัยชนะผมสันครับจากไฮวิว
จะปัดให้ไปฝั่งนู้น
ครับครับเอาเหรอว้าวอ่าโอเคคุณชัยชนะครับพอดีว่าโทรเข้ามาเนี่ยทางธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะโทรเข้ามานะครับแจ้งว่ายอดเงินในบัญชีนะครับของทาง เอส โฟ เนี่ยไม่พอนะฮะก็คือเช็คเด้งนะครับไทยพาณิชย์ที่พุทธมณฑลสายสองครับคุณชัยชนะอ่าอ่ะโอเคคุณชนะผมไม่เล่นละโอเคคุณชนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะกับ บริษัท เอส โฟ Security Sound and Service นะฮะที่ได้รับรางวัลสร้อยคอทองคำเส้นที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะจากแคมเปญที่ชื่อว่า
มีทองแจก
อ่าโอเค อ่านะครับ คุณชัยนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ได้รับรางวัลเส้นที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ
เทคโนโลยีใหม่ของระบบกล้องวงจรปิด HI-VIEW ที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกการตรวจจับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนไฟไหม้ ตรวจจับของหายและวัตถุแปลกปลอม โซนนิ่งรักษาความปลอดภัย มุมไหนก็หนีไม่พ้นระบบกล้องวงจรปิดอัจฉริยะ HI-VIEW พร้อมความคมชัดขนาด Full เอช ดี HiView High-Tech CCTV เรื่องกล้องต้องล้ำกว่า